พัสดุมาส่งอะไรอีกเนี่ย
อันเนี้ยเป็นสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ที่บ้านเราอ่ะไม่เคยมีมาก่อน สั่งตรงจากอยุธยา
อยุธยา
ใช่เป็นสัตว์ exotic
โอ้ยเต็มบ้านไปหมดเลย
อันเนี้ยไม่เคยมาจริงไม่เคยจับด้วย
อ่ะไหนไหนไหนไปเปิดดูก่อน
เพราะว่าอันเนี้ยดูในคลิปเห็นในคลิปแล้วอยากเลี้ยงก็เลยสั่งมาเลี้ยงเลย เร็วมากสั่งเมื่อวานวันนี้ได้แล้วเร็วมากเดี๋ยวเราไปแกะดูกันว่าในนี้คืออะไรไปตามมา แกะกันโลก
แกะเลยแกะเล
แกะก่อนอืด
ย
อีกัวน่า
มา ไม่ใช่อันเนี้ย
งู งู
บ้านเราไม่เคยเลี้ยงมาก่อน
งู อย่านะ อย่านะ
พ่อใบให้มันกินหนอนนกเป็นอาหาร
เบียดดากอน
ไม่ใช่เบนก็บ้านเรามีแล้วพร้อมยัง
ตุ๊กแก
ดูก่อนแกะลูกอยู่ในนี้แหละ
คืออะไรอ่ะรู้ที
มาลุ้นมาลุ้น
บอลคือว้าย
มันคือ
อะไรอ่ะ
ตุ๊กแกเสือดาว
ตุ๊กแกเสือดาว
อุ้ยอะไรอ่ะ
อุ้ย
อี
เฮ้ย
ใครจับอ่ะพี่อันพี่อัน
จับได้ไม่เป็นไร
เจ้าผิง เจ้าผิงกล้าจับเหรอ
นี่ไง เฮ้ย
พี่อันไม่กลัวเลยอย่ากระโดดด้วย ห้ามกระโดดนะ
เฮ้ยน่ารักน่ารักไม่กระโดดไม่กระโดดน่ารักน่ารัก
เฮ้ยกระโดดไหมเนี่ยอย่า
นี่เพิ่งเคยจับแรกเหมือนกัน
ผิงอันไม่กลัวเลยอ่ะ
น่ารักน่ารักมากเลยนุ่มมากเลย รูปดิน่ารักน่ารักเห็นไหมน่ารักอ่ะรูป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 ตัว
ไม่ดู อุ้ยไม่ดู
น่ารักไหมนี่เออนี่ผิงจับดูสิลูก
ไม่ได้ เอาไปใกล้เอาไปใกล้อะเลย
ฮะ นี่เดี๋ยวลองดูนะเขาบอกตุ๊กแกเสือดาวกินหนอนเราดูที่หนอนมันกินหนอนไหมมาเนี่ยเผื่อมันเดินทางไกลมา
ให้มันก่อนนี้
ลองหนอนก่อน มานี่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 ก่อนมานี่ก่อน
โอ้ยร้อนกินเหม็นมาก
อ่ะกินไหมหนอนหนอนหนอนนี่หนอน
นี่หนอนยัวเยียเลยอ่ะ
กินไหมหนอน ไม่กินเหรอ
อิ่มเหรอ
มันยังแปลกที่อยู่ไงลูกเพิ่งมาใหม่ไง
อันเราจะได้นี้สิพ่อ
นี่ ตาสีแดงด้วยนี่คือตุ๊กแกเสือดาวหรือตุ๊กแกยิ้มนะลูกนะ ยิ้มสิอ่ะกินหนอนไหมเดี๋ยวเดี๋ยวจับก่อน
มันยิ้มไหมอ่ะ
ป้าแตะดูสิป้า
ยิ้มยิ้มมันนุ่มมันอยู่
เอาหนอนไหม
แตะแล้วเหรอ
เอ้ยนอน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 
เอาหนอนไหมไม่กินไม่กินยังใหม่อยู่ไม่กินเดี๋ยวกำ
จะหนีแล้วนั่น
ลังแบบ
จะหนีแล้วนะ
ศึกษาบ้านใหม่อยู่ นี่น่ารักน่ารัก
เอ้ย เข้าไปยังไง วิ่งเร็วเกินเมื่อกี้
คัดก่อนก็ได้
เฮ้ย
คัดก่อนครับสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ของเรานะครับ ตุ๊กแกเสือดาวหรือ lpg นะครับเห็นไหมครับ ตัวเนี้ยชื่อม็อบของน้องยาวมากเลยเดี๋ยวผมจะขึ้นชื่อม็อบให้ข้างๆนี้นะครับเพราะว่าน้องชื่อม็อบมันยาวมากผมจำไม่ได้ น้องเนี่ย เป็น lpg อายุ4 เดือนนะครับ เพศยังไม่ทราบนะครับยังไม่ทราบเป็นเพศอะไรเดินเก่งมากเลยครับ สังเกตไหมครับ หัวกับหางเนี่ยจะเป็นจุดๆแต่ตัวเนี่ยจะเป็นสีส้มนะครับ ตาน้องเป็นสีแดงด้วยนะครับและหางน้องใหญ่และนิ่มมาก น้องยังไม่อยู่นิ่งนะครับเพราะว่าน้องเพิ่งมาได้เมื่อวานนี้เอง ยังใหม่ๆอยู่เลยตอนนี้กำลังทำความรู้จักกันอยู่นะครับตอนนี้ อยู่ช่วงทำความรู้จักกันก็เลยจะไม่นิ่งนะครับ น่ารักครับตัวแบบจะนิ่มๆสักๆผิวหนังเนี่ยคล้ายๆกับ bearded dragon เลยครับถ้าเราเลี้ยง bearded dragon เนี่ยเราจะรู้เลยว่าแบบสไตล์เดียวกันเลยครับหนังส่วนหางเนี่ยเป็นที่เก็บอาหารของน้องนะครับหางจะใหญ่ครับและนิ่มมาก แล้วหางเนี่ยเอาไว้เป็นเหมือนกับ เป็นเหยื่อล่อเนี่ยนะครับสมมติว่าถ้าน้องเนี่ยเจอศัตรูมาน้องนี่จะสะบัดหางทิ้งเลยแล้วให้ศัตรูเนี่ยไปสนใจหางแทนแล้วตัวน้องจะหนี หางนี่มีประโยชน์หลายอย่างเลยนะครับ ตุ๊กแกเสือดาวเนี่ย จากที่ศึกษามานะครับก็จะมีอายุอยู่ประมาณ 4-6 ปีถึง 7 ปีนะครับประมาณนี้นะครับถ้าเราเลี้ยงดี อาหารของน้องเนี่ย จะเป็นหนอนนกนะครับ เดี๋ยวเราอ่ะจะมาจัดที่อยู่ของน้องกันนะครับและผมจะใช้งบเนี่ยในการจัดที่อยู่ของน้องเนี่ยแค่200 บาทครับ เลี้ยงง่ายมาก และส่วนหนอนนกเนี่ยผมซื้อมาครั้งหนึ่ง20 บาท20 บาทอยู่ได้1 เดือนนะครับ การเลี้ยงน้องเนี่ยประหยัดมากเลยครับเพราะผมลืมบอกค่าตัวน้องเนี่ย ราคา 1,500 บาทนะครับตัวนี้ผมสั่งมาจากฟาร์มที่อยุธยานะครับ เดี๋ยวเรามาจัดที่อยู่น้องกันครับ นี่เป็นกล่องนะครับผมซื้อมากล่องละ100 บาทนะครับแต่กล่องเนี่ยเดี๋ยวผมจะเจาะรู ให้ทั่วเลยนะครับจะได้น้องจะได้มีที่ระบายอากาศตรงนี้ก็จะเจาะให้รอบเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเจาะที่หลังนะครับเดี๋ยวผมจะจัดให้ดูก่อนจะได้ไม่เสียเวลานะครับ นี่เป็นกล่องแล้วก็นี่ อันนี้เป็นถ้วยน้ำนะครับอันนี้เป็นถ้วยใส่หนอนนกผมซื้อมาจากร้านญี่ปุ่นนะครับสินค้ามือสองถ้วยละ10 บาทครับ2ถ้วยก็20และส่วนตัวนี้เราเรียกว่าที่หลบดินเผานะครับหรือภาษาอังกฤษก็ไฮบ็อกเอาไว้ให้น้องหลบตอนกลางคืนเพราะน้องอ่ะ เป็นสัตว์กลางคืนนะครับน้องไม่ชอบแสงน้องจะเข้ามาหลบอยู่ในนี้นะครับเดี๋ยวเรามาจัดที่อยู่ของน้องกันครับ ผมจะใช้กระดาษทิชชู่เนี่ยเป็นวัสดุรองพื้นนะครับ นี่ครับแล้วก็พับเลยนะครับมันจะได้ เข้ากัน เห็นไหมครับเข้ากันพอดีเลยแล้วก็ ใส่ถ้วยน้ำ ใส่ถ้วยอาหาร แล้วก็ ไฮบล็อกไว้ตรงนี้ แล้วเราก็อย่าลืมเจาะรูด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเจาะทีหลังนะครับเจาะรอบนี่เลยแค่นี้ครับที่อยู่ของน้องก็เรียบร้อยแล้วงบทั้งหมดที่ผมใช้ไปเนี่ยแค่180 บาทเองครับ แล้วที่สำคัญนะครับเราใช้บริเวณในการเลี้ยงน้องเนี่ยน้อยมากเพราะน้องเนี่ยจะอยู่ในกล่องนี้อย่างเดียวเลยนะครับเลี้ยงจนโตได้เลยครับประหยัดเนื้อที่ในการเลี้ยงมากครับ น้องเนี่ยใส่บ้านใหม่นะครับ นี่ครับ นี่ครับ ดูอยู่เลยมาดูครับ นี่บ้านไหนบ้านใหม่ของน้อง ตรงนี้เป็นถ้วยน้ำนะครับ นี่เป็นถ้วยอาหาร เดี๋ยวผมจะเอาน้ำกับหนอนมาใส่นะครับ นี่นะครับน้ำใช้น้ำสะอาดนะครับ น้ำเนี่ยผมจะเปลี่ยนทุกวันนะครับ เพื่อความสะอาดของน้องนะครับ เพราะบางทีอ่ะน้องจะไปกินนะกินพวกหนอนนะจะมีเศษอาหารอยู่ในถ้วยน้ำนะครับ แล้วนี่ก็คือหนอนนกนะครับ เป็นอาหาร ของ LPG นะครับ นี่นะครับ ใส่อย่างนี้เลยครับ ทิ้งไว้แค่นี้ครับ เลี้ยงง่ายมากเลยครับ เห็นไหมครับ และเดี๋ยวน้องเนี่ยก็จะมากินน้ำแล้วก็จะมากินหนอนเองครับ เลี้ยงง่ายมากครับ เห็นไหมครับ ตุ๊กแกยิ้มครับ น้องยิ้มจริงๆด้วยครับ หน้าตาน่ารักนะครับ หน้าตาน่ารักบ้องแบวมากเลยครับ ตาน้องก็สีแดงๆหัวก็จุดๆนะครับ นี่ครับ ด้านข้าง น่ารักไหมครับ